สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับสู่รายการเช้านี้มีซิกมาฟังบรีฟสั้นๆแล้วเวลาไปเทรดวันนี้มีเรื่องอะไรน่าติดตามมีคู่ไหนน่าเทรดไปดูกัน ข่าวในตารางวันนี้นะครับเป็นวันอังคารที่ 25 พฤษภานะก็สำหรับข่าวในตารางที่สำคัญเนี่ยอันนี้สำนัก investing.com นะครับเยอรมันจะประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 1นะครับในวันนี้ตอนบ่ายโมงใครเทรดคู่ที่มีสกุลยูโรระมัดระวังสักนิดละกันนะครับแล้วก็ข่าวที่น่าจะกระทบต่อมาก็คือ เป็นตอน 3 ทุ่มนะครับของทาง USD US ดอลลาร์นะมีตัวเลขของ Consumer Confidence นะครับประจำเดือนพฤษภานะครับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและก็ตัวเลขนะครับ New Home Sale นะครับยอดขายบ้าน ประจำเดือนเมษาที่จะประกาศออกมาในวันนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละยูโรกับ USD นะครับที่จะมี 2-3 ข่าวที่ระมัดระวังนิดนึงสำหรับสายเทรดสั้นนะครับโอเคนะสำหรับข่าวอื่นๆในตารางวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากนักละอ่ะถ้าเป็น Forex Factory นี่ก็ยิ่งน้อยไปใหญ่เลยนะครับโอเคข่าวในตารางผ่านไปเราไปดูสถานะตลาดสักนิดนึง โดยรวมเป็น นะครับ USD JPY Safe Haven อยู่ท้ายตารางแบบนี้น่าจะเป็นวันที่ Mood and Tone น่าจะมาในเชิงของสกุลสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ Risk on ต่างๆเนาะนะครับนิวซีแลนด์ปอนด์ยูโรนำโด่งมาเลยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรานะครับมาหาคู่ที่เกี่ยวกับนะครับ risk on นำมาเล่นกันหน่อยดีกว่า ส่วนของพันธบัตร10ปีรัฐบาลเมื่อวานนี้นะครับตามกรอบที่เรามองไว้เนี่ย1 จุดประมาณ 1.6 ใช่ไหมที่เราให้ไว้เมื่อวานนะครับมีการทะลุลงมาแล้วเอาแล้วนะครับถ้าตัวนี้ร่วงแน่นอนทำให้ทองคำขึ้นขาบายทองคำนะครับจับตาดูดีๆแล้วกันวันนี้มีโอกาสนะใช้คำว่ามีโอกาสที่ทองคำอาจจะพุ่งได้แต่จะยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์ละเอียดกันใน ไลฟ์เย็นนี้กันอีกทีนะครับโอเค แต่ก็ดูมีโอกาสนะที่นะครับตัวบอลจะร่วงลง ในส่วนของ ข่าวนอกตารางกันบ้าง ข่าวนี้เลยครับข่าวเดียว นอกตารางวันนี้ที่เป็นข่าวที่น่าจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุด ที่เป็นที่ฮือฮาคุยกันมากที่สุดแหละก็คือเมื่อไม่ กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ Elon Musk เนี่ยก็คือประมาณบ้านเราตอนนี้ตอนเช้าใช่ไหมประมาณเมื่อคืนที่ผ่านมา Elon Musk นะครับออกมาทวีตอีกแล้วนะครับออกมา Twitter นะครับบอกว่าเขาเนี่ยกำลังคุยนะครับ talk กับ North American Bitcoin Miner ก็คือคุยกับเหมือง Bitcoin นะครับที่ North America นะครับอเมริกาเหนือ เพื่ออะไรนะครับเพื่อคุยกับเรื่อง sustainability นะครับก็คือจำได้ไหมที่เขาห่วงเรื่องenvironment นะครับสภาพแวดล้อมการใช้ไฟฟ้าการใช้ถ่านหินมาขุด Bitcoin ครับเขาไม่สนับสนุนใช่ไหมเขากำลังคุยกับพวกเหมืองต่างๆว่าให้ใช้พลังงานพวกเหมืองเนี่ยมาคุยกันมากกว่าว่าจะใช้พลังงานที่มันสะอาดขึ้นพลังงานทางเลือกนะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแปลว่ายังไงแปลว่าถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่วันข้างหน้าเทสลาจะกลับมารับ เขาเรียกว่ามารับอะไร มารับตัว Bitcoin อีกครั้งเนี่ยก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมครับ พอเหตุผลนี้ปุ๊บทำให้ราคาพุ่งขึ้นนะครับ price surge ขึ้นเลย นี่คือตัว Twitter ที่ออกมานะครับ Spoke with North American Bitcoin Miner เห็นไหม They commit นะครับ ว่าจะนะครับ plan ในการใช้ renew use นะครับ ก็คือพลังงานสะอาดนั่นแหละเนาะและก็จะพูดอย่างเงี้ยนะครับ คุยอย่างเงี้ยนะครับ พวกเหมืองเขาก็จะคุยกันเองทั่วโลกเพื่อให้ทำแบบเดียวกัน ซึ่งเขาบอกว่าไงดี เป็นคำมั่นสัญญาที่ดูจะเป็นไปได้เขาใช้คำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคริปโตนะครับสำหรับ Bitcoin ที่เจอข่าวร้ายๆมาทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียว โอเค นอกตารางมีเท่านี้นะครับ วันนี้ ไปดูสัญญาณของเรากันนะครับสัญญาณของเราในวันนี้สัญญาณมี 2 คู่แน่นอน Bitcoin ต้องมาได้แล้วนะครับ Bitcoin ต้องมานะครับ อีกคู่หนึ่งคือ NU นะแต่ระวังย่อลึกนิดนึงนะครับไปดูกราฟกันเลย สำหรับ Bitcoin นะครับแน่นอนนะครับ ความทรมานตั้งแต่ร่วงลงครั้งนี้นะครับโซนนี้แล้วมาโซนนี้อีกเนี่ยเป็นฝันร้ายนะครับ ตลอดประมาณสัปดาห์กว่า 2 สัปดาห์ติดเลยของ Bitcoin นะครับ แต่นะครับมีลงก็ต้องมีขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับโอกาสก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ Bitcoin เพราะว่านะครับถ้าเราดู time frame day แล้วเนี่ยนะเมื่อวานก็แน่นอนนะครับ ปิดตัวแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแท่งเทียนแบบขาขึ้นเนาะกลืนกินชัดเจนเลย time frame day นะครับดู H4 ก็ทะลุ trend line ขาลงนะครับ สวยงามนะทะลุ trend line ขึ้นมาละนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะขึ้นพรวดๆต่อทันที แต่มองว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่วันนี้จะเด้งขึ้นบ้างนะครับ หลังจากลงติดต่อกันมาหลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะนะครับที่เขาอยากจะ rebound นะครับ เด้งกลับขึ้นไปโซนประมาณ 42288 หรือประมาณ 45329 เนี่ยเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาเป็นว่ารอย่อแล้วกันนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะ buy ที่ประมาณโซน 36579 จนถึง 33814 โซนนี้นะครับ เพราะว่าทะลุ trend line ไปใช่ไหมอาจจะย้อนกลับมาทดสอบแถวนี้นะ แล้วก็ถ้าหลุดนะครับประมาณ low ของเมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือ1ประมาณที่ 32321 นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าหลุดก็พิจารณาอาจจะตัดขาดทุนไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเกิดหลุด low แล้วทะลุลงต่อแรงเนี่ยจะซวยเอานะครับ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสเด้งอยู่พอสมควรเลยวันนี้นะ เป้าก็คือตามนี้นะครับที่ให้ไว้เนาะ45329 กับ 4226 42288 นี่คือสำหรับ Bitcoin นะครับ ในส่วนของ NU กันบ้าง เมื่อกี้เราจำได้ใช่ไหมว่าวันนี้นะครับเป็น risk on นะนิวซีแลนด์เมื่อกี้อยู่หัวตารางเลยนะครับดอลลาร์ถามว่าวันนี้ดอลลาร์มีโอกาสจะแข็งค่าไหม ติดที่แนวรับอยู่มีโอกาสเด้งใช้คำนี้แล้วกัน แต่ก็ไม่สามารถ confirm ได้ว่าจะเด้งจริงหรือเปล่า เพราะว่าอาจจะอ่อนต่อก็ได้นะครับ เพราะงั้นทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเลยบอกว่า หน้า buy แต่ให้ระวังย่อลึกแค่นั้นเอง ถ้าดอลลาร์เด้งมาวันนี้อาจจะแบบ NU อาจจะย่อลงมาลึกนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ลึกมากถ้าเกิดเขาแข็งค่าอยู่นะครับสำหรับนิวซีแลนด์ อ่ะ ในเชิงเทคนิคเนี่ยก็แน่นอนว่านะครับเขาปิดตัวเป็นแบบนะครับขาขึ้นเนาะเมื่อวานนี้ หลังจากที่ช่วงนี้ sideway นะครับเมื่อดู time frame day sideway เมื่อดู H4 ก็คือจะเห็นว่า sideway ออกแนว sideway เหมือนจะทำสามเหลี่ยม ไกลๆนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สามารถยังยืนเหนือ เมื่อวานนี้เป็นจุดสำคัญว่าเขาไม่ลงต่อนะครับเขาเด้งกลับขึ้นมายืนเหนือเส้น 200 ใน H4 ได้ นะ ซึ่งก็เป็นจุดที่วัดใจเหมือนกันเมื่อวานนะครับเนี่ยเขาไม่ลงถูกไหมแล้วเขาเด้งกลับขึ้นมายืนเหนือ 200 ในทั้ง H4 แล้วก็ H1 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแหละแล้วทะลุ trend line ระยะสั้นใน H1 ด้วยนะครับ trend line ขาลงนะเบรกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสนะครับที่ย้อนกลับมาทดสอบประมาณ 0.72009 จนถึง 0.71823 โซนนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณกับตัวโซนนี้ก็อาจจะพิจารณา buy เข้าไปได้นะ แต่ถ้าหลุด 0.71693 อาจจะต้อง cut ไปก่อน เพราะว่านะครับอาจจะหลุด trend line นะครับลงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่ง ส่วนเป้าเนี่ยมี 2 เป้านะครับ 0.72458 กับ 0.72700 นะจ๊ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับนะครับเช้านี้มีซิกของเราในวันนี้นะ ก็ยังไงนะครับ เช่นเดิมฝากติดตามด้วยทาง ZFX Thailand Facebook YouTube นะครับ และวันนี้เรามีไลฟ์กันตอนเย็น ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดในวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ